สวัสดีเอ็มท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ มื้อนี้พบกับผม นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับอ่ะวันนี้ผมมีรถกระบะแคปเข้าใหม่นะ ใครหารถกระบะแคปราคาหลักหมื่น ไว้เข้าไร่เข้าสวนก็ดี ไว้ขนโน่นขนนี่ก็ดี หรือขับไปเมืองไปนาก็บอกไอ้ไผ่ครับ บอกแล้วว่าคันนี้สภาพดีเกินราคาคุ้มๆครับคันนี้นะครับ เป็นเจ้า Toyota Mighty X Cab รุ่นโป่งหลังหน้าโกน ปี 39 หรือปี 1996 นะครับนะ ปี 1996 นะครับคันนี้เป็นรุ่นโป่งหลังหน้าไม่เต็มนะครับ ก่อนเป็นรุ่นตาเต็มนะครับคันนี้ก่อนเป็นรุ่นโฉมตาเต็มนะคันนี้ บอกก่อนแล้วว่าคันนี้ผมไปซื้อกับเจ้าของเขาคาบ้านเลยนะการันตีว่ารถบ้านแท้ 100% นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปตรงหน้าจอให้ดูครับนี่ครับรถบ้านแท้ 100% นะครับนะเจ้าของเดิมเป็นคนดูแลรักษารถดีมากนะครับนะบอกก่อนเลยนะครับนะให้ดูครับนี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นหน้าไม่เต็มแล้วนะถ้าเป็นโฉม ปี 39 ก็เริ่มเป็นตาเต็มแล้วคันนี้เป็นโฉมต้นปีนะนี่ครับนี่ปี 39 หรือปี 1996 นะนี่ตาไม่เต็มนะ นี่ครับเดี๋ยวดูครับป้ายบค4985นครมุกดาหารนะพูดผิดป้ายบค4985 มุกดาหารนะรถจอดที่จังหวัดนครพนมร้านเก่งรถบ้านนะครับนะแวะมาดูกันได้ครับรถยังรอเจ้าของอยู่นะครับมาใหม่มาใหม่นะนี่ครับนี่ เสียสีสันสวยนะคันนี้ผมได้บริการขัดสีให้สวยๆแล้วบอกแล้วว่าสีสันสวยนะสีสันสวย พอดูได้ราคานี้คุ้มนะนี่รุ่นโป่งหลังแล้วเก็บสีให้เป็นบางจุดนะครับคันนี้เนี่ยผมขับมาจากบ้านลูกค้าเลยบ้านลูกค้าที่จังหวัดมุกดาหารนะ ขับมาถึงบ้านผมนครพนมนะ100 กว่าโลบอกเลยว่าคันนี้ช่วงล่างดีขับมาจากบ้านลูกค้านี่ ขับเหยียบ100 110 110ตลอดทางเลยช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นเกินราคาครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่ ยางดี4เส้นนะนี่ครับยางดี4เส้นนี่ล้อแม็กเท่ๆเลย เนี่ย Mighty X สีบรอนซ์ครับสียอดนิยมนะครับนะคันนี้สียอดนิยมครับเดี๋ยวให้ดูเล่มกันบ้างครับนี่ เล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนี่ครับป้ายบค4985 มุกดาหารนะนี่ เล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะภาษีเต็มนะ31 มกราคม 268นะนี่ ภาษียังไม่ขาดต่อภาษีใช้งานถึงเดือนมกราเลยนะใช้งานกันแบบยาวๆนะครับผมเน้นซื้อรถที่มันแบบภาษีไม่ขาดไม่ต้องจดใหม่นะเพราะนั้นคันนี้คือซื้อไปคือรถพร้อมใช้งานนะครับผมนะให้รู้เรื่องคันซีหนึ่งครับนี่ครับนี่ คันซีสวย body เดิมนะ คันซีเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นผิวเดิม นะเป็นผิวเดิมอาจจะมีทางหินแห่ทางรังบ้างนะเพราะว่าลูกค้าก็ใช้ไปไร่ไปสวนเข้าไร่เข้านาเรานะนี่ครับ นี่ใช้งานในไร่ในสวนนะครับผมนะให้ดูครับนี่ บอกแล้วว่าเครื่องเกียร์เนี่ยน้ำมันคือแห้งตื่นๆเลยไม่มีน้ำมันซอกน้ำมันซึม แบบนี้ครับคันซีสวยนะให้ดูครับนี่ คันซีสวยครับนี่คันซีสวยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันบ้างครับผม รถข้างกับซื้อไปคือพร้อมใช้งานเข้าไร่เข้าสวนในคุ้มครับนี่ ให้ดูครับภายในแผงประตูก็โอเคนะครับนะแผงประตูสวยแต่ว่าเจ้าของเดิมก็ติดเครื่องเสียงมานะอันนี้ผมไม่ได้ถอดออกนะครับนะนี่ มาแบบนี้เลยให้ดูครับนี่ รถราคาขนาดนี้นี่ เบาะหุ้มหนังเรียบร้อยมาให้จากเจ้าของคนเดิมเรียบร้อยโอ้โห หรูหรามาเฮานะโอ้โหรถราคาหลักหมื่น เบาะหุ้มหนังมาให้กับรถราคาหลักแสนหรูหรามาเฮานะนี่ครับเกียร์สวยนะครับหัวเกียร์สวยคอนโซลต่างๆสวยกิ๊บนะครับผมนะนี่คันนี้บอกก่อนแล้วว่า แอร์เนี่ย เย็นจนหดหมดนะครับนะแอร์กับรถใหม่ป้ายแดงนะนี่แอร์คันนี้เย็นมากเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนะแอร์ใช้งานได้ปกติแต่ว่าตอนหลังมีการตีตู้เครื่องเสียงมานะเดี๋ยวผมหาเบาะใส่ให้นะครับผมยังหาไม่ได้ตอนนี้ นะ<laughs> ครับผมนี่ ให้ดูครับตัวแชสซีหนึ่ง นี่ครับนี่ คัสซีสวยนะแชสซีสวยนะ ให้ดูครับนี่ อ่ะให้ดูนี่คัสซีสวยนะครับให้ดูทรงรถทรงข้างจะทรงสวยทรงดีทรงหล่อเลยครับ นี่ครับยางดีสี่เส้นนี่สีสันสวยนะ นี่ดูครับนี่สีสันสวยให้ดูทรงรถครับผม นี่ ทรงรถหล่อๆนะครับไม่เตี้ยนี่ทรงนี้หล่อแถมนี้เป็นรุ่นโป่งหลังแล้วนะครับนะ เท่ๆครับนี่ โป่งหลังแล้วนะครับนะนี่ ให้ดูครับนี่ ทรงสวยนะครับนี่ แม็กเนอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ แม็กเนอร์ถือว่าโอเคแต่ว่าข้างนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะเคยโดนจิ้มมานะนี่ ครับแต่ว่าโอเคอยู่เสาต่างๆได้เดิมนะครับผมนี่ แม็กเนอร์ถือว่าเจ้าของเดิมใช้งานน้อยนะครับผมนะนี่เจ้าของเดิมก็เป็นคนดูแลรักษารถดีนะครับนะให้ดูครับแต่ นี่หมายเลขแต่ว่าหมุนเป็นอาร์คเดิมนะนะข้างนี้นี่ เดิมๆรถใช้งานไม่ค่อยหนักครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวพื้นกระบะตัวคัสซีนิดนึงครับ นี่ครับแหนบเดิมนะครับนะไม่มีการเสริมแหนบเลยเดิมแหนบเดิมนะครับ ให้ดูครับนี่ ให้ดูครับพื้นกระบะสวยไม่ผุไม่พังไม่กร่อนนะครับนะ ถือว่าโอเคนะสภาพนี้นะครับนะอาจจะมีทางที่หินแห่หินแดงบ้างนะครับนะ <laughs> พื้นผิวแต่ว่าพื้นผิวเดิมนะครับนะ ให้ดูครับนี่ให้ดูครับเป็นสไตล์ของรถแถวภาคอีสานบ้านผมแถวนครพนมมุกดาหารก็ประมาณนี้แหละนะครับ รถบ้านแท้ครับนี่ ให้ดูครับนี่ส่วนทรงดีนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับผม น้ำมันดีเซลนะครับนะแต่สีอาจจะมีพองๆขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ขายตามสภาพนะครับนะ ยางดีสี่เส้นครับให้ดูครับนี่ คัสซีสวยบอดี้เดิมนะครับผม นี่ ให้ดูครับนี่ คัสซีสวยบอดี้เดิม นี่ครับให้ดูครับนี่ ให้ดูครับนี่น้ำมันเผามีซุยมีซอกมีซึมเลย ดีนะครับนะคันนี้พื้นผิวคันซีนี่คือสวยมาก นี่ครับ คัสซีสวยเดิมๆนะครับผมให้ดูชัดเจนเลยก็ไม่ดูเลย นะครับอ่ะ ดูภายในฝั่งขับกันบ้างครับผมนี่ signature คันนี้คือ ตอนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผมนี่ กระจกมือหมุนครับตัวนี้ นี่เบาะหุ้มหนังนี่หรูหรามาเห่าเกินราคา เนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมมาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับผม บอกเลยว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายบาทเดียวเท่านั้นนะนะ เครื่องดีเกินราคานะครับนะคันนี้นี่ เดี๋ยวให้ดูครับเครื่องแอร์ แอร์เย็นเกินราคานะแอร์มีแอร์เย็นแอร์หนาวแต่ เพลงร้องเอง <laughs> แอร์เย็นแต่เพลงร้องเองนะครับผมนะเพราะว่า เพลงนี่ผมไม่รู้มันเปิดยังไงนะผมเปิดไม่เป็นนะครับผม แต่ว่ามันติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่ ไปดูครับคอนโซลสวยเรือนไม้ ใช้งานได้ปกติทุกเกตไม่มีอันไหนเสียนะไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำรอบความเร็วเลขกิโล ก็530,000แต่คันนี้สายพาน timing ยังดีอยู่นะเจ้าของขับเป็นคนดูแลรักษารถนี่ครับ เลขกิโลเลขน้ำมันเกจว่าน้ำมันก็ใช้งานได้ครับ นี่บอกแล้วว่าคันนี้คุ้มเกินราคาเรื่องเครื่องให้ดูครับ นี่เผื่อ FC อยากดูว่ามันควันขาวไหม โอเคนะควันไม่ขาวนะครับ เครื่องดีครับแสดงว่าเครื่องคันนี้อัตราเร่งดีนี่ แอร์นี่ เย็นเกินราคานะครับนะ ขับนี่ผมขับมาจากบ้านลูกค้าถึงนครพนมนี่ ผมจนแบบ <laughs> มือแข็งเอาผมบอกเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนึง ก่อนให้ดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมพาดูคันซีนิดนึงครับหมายเลขแชสซีนะหมายเลขแชสซีตัวต้าไม่ได้อยู่ด้านหน้าแต่บอกกับว่าคันนี้ พวงมาลัยธรรมดาแต่ถือว่าเลี้ยวง่ายอยู่นะ ให้ดูครับนี่พวงมาลัยธรรมดาครับหรือว่าบ้านเฮาหรือภาษาบ้านผมก็จะเอิ้นว่าซาวเยอร์ครับรุ่นนี้ <laughs> ซาวเยอร์นะแต่ว่าเลี้ยวง่ายอยู่นะครับนะนี่ อ่ะเดี๋ยวพาดูแชสซีนึงครับ ปกติผมไม่ค่อยถ่ายเท่าไหร่นะแชสซีเป็นคลิปแรกผมจะถ่ายให้ดูนี่ครับยางดีสี่เส้นให้ดูครับ นี่ หมายเลขคันซีสวยชัดเจนนะครับนะ นี่ครับ LN90 นะครับนะนี่ LN90 ให้ดูครับนี่ ให้ดูให้ได้เอาก้มไปดูเลย ครับนี่เห็นไหมน้ำแอร์ยังหลุดเลยแสดงว่าแอร์คันนี้ดีนะครับนะระบบเขาดี ให้ดูครับนี่ ครับตรงคันซีสวยนะครับนี่ก้มไปดูเลย ครับคันซีสวยมากนะมาคุ้มครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างบอกเลยว่า signature คันนี้อยู่ที่ห้องเครื่องและการขับขี่นะนี่ครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส 2L ดีเซลแบบปั๊มสาย 2005 นะเป็นรหัส 2L ตัวอึดตัวทนของโตโยต้านะครับนะคันนี้นะ ทีแรกผมว่าจะเปลี่ยนสายพานแหละแต่ผมดูเช็คสายพานและสายพานยังดีนะคันนี้สายพานยังดีการันตีได้ครับนี่ให้ดูครับเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม นี่ครับเครื่องยนต์นิ่งเกินราคาครับเดี๋ยวให้ดูเกจวัดครับผม เกจวัดก็ <laughs> ตอนนี้เอาเชือกดึงเอาครับเดี๋ยวผมซื้อเกจวัดมาให้ใหม่นะ แต่ดูครับนี่ เกจวัดถือว่าเครื่องฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นนะครับเครื่องไม่หลวมเครื่องดีครับคันนี้นี่อัตราเร่งดีบอกเลยว่าเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบเดินม่อนนะครับนะเครื่องดีนะครับนะเดินนิ่งมากนะครับนะนี่เดี๋ยวเครื่องให้ดูครับ ปั๊มสายนะครับตัวนี้เร่งง่ายนี่เห็นไหมปั๊มคันนี้บอกเลยว่าปั๊มดีถ้าปั๊มไม่ดีเนี่ยเร่งจะไม่ค่อยขึ้นแต่นี่ เร่งอะไรคือมาแล้วครับเดี๋ยวเครื่องให้ดูครับ โอเคนะครับ เครื่องดีเดี๋ยวดูเกจวัดอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เครื่องโคตรดีเลยนะครับผม เครื่องฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นนะครับนะให้ดูครับสภาพเครื่องยนต์ สภาพเครื่องยนต์ค่อนข้างจะดีนะครับเครื่องมีซอกมีซึมเลย ให้ดูครับรหัส 2L นะครับนี่รหัส 2L ครับนี่ ให้ดูครับ เครื่องดีนะเครื่องเดินนิ่งเดิมเรียบนะครับนะ นี่ คันนี้ แอร์เย็นนะครับจับคอมแอร์ดูเลย นี่แอร์เย็นจะเป็นไออ่ะ แอร์เย็นนะครับคันนี้แสดงว่าแอร์ระบบแอร์ดีนะระบบคอมแอร์ดีระบบแอร์ดีนะมาละบนอากาศดีนะบนนะให้ดูครับ ค่าหน้าต่างสวยนะให้ดูครับคันทรงคันซี คันซีสวยนะครับคันนี้ นี่ ให้ดูครับนี่ เพจเดิมโรงงานครับ Engine 2L ครับสติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานครับนี่ ให้ดูครับ โอ้โหเดิมเลยนะครับนี่สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครับนี่ ให้ดูครับนี่ ให้ดูครับนี่เพจเดิมครับนี่ซุ้มซอกหรือต่างๆเดิม การหน้าก็ถือว่าสภาพเดิมอยู่นะครับผม หมายเลขต่อหน้าชัดเจนนะครับผมนี่ หมายเลขต่อหน้าชัดเจนครับนี่หมายเลขต่อหน้าชัดเจนนะแต่ข้างนี้อาจจะเคยมีโดนจิ้มหน้ามานิดนึงนะครับผม แต่ว่านอกนั้นในสภาพพอจะโอเคอยู่นะเครื่องดีครับขับทางไกลสบายแต่คันนี้พวงมาลัยธรรมดาย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับพวงมาลัยซาวเยอร์หรือพวงมาลัยธรรมดานะฮาวเยอะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสีค่าต่างๆสวยนะบนนะนี่ เครื่องดีครับนี่นะ คันนี้นะครับ เปิดราคาเลยดีกว่านะครับ ขายราคาเพียง 75,000 บาทนะย้ำราคาไปนะครับราคาเพียง 75,000 บาทนะครับนะราคานี้นะครับผมพร้อมโอนนะครับนะราคานี้พร้อมโอนมีบริการโอนให้ฟรีด้วยนะครับนะราคานี้พร้อมโอนนะครับผมนะส่วนท่านไหนอยากให้จะส่งให้นะครับผมนะ นี่ครับต้องถามเถ้าแก่เขานี่ เถ้าแก่ จะส่งอยู่บ่ FC ถามมาหลายๆจะให้ไปส่งอยู่
จัดส่งได้
บ่ นี่เถ้าแก่ตัวจริงนี่เก่งรถบ้านนี่ <laughs> บอสไง
ระยะใกล้เท่านั้นนะครับ เน้นภาคโซนภาคอีสานนะครับ ส่งได้
จะส่งได้หรอวะ
ได้
ภาคอีสานได้
ภาคอีสานได้
กระบะเงินจังว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันที่
แต่ว่าคันนี้โอเคเนาะ
โอเค
ราคารถได้หรือว่าอย่าง75นี่
ราคาได้ไปได้ รถพร้อมใช้งาน เข้าสวนเข้าไร่โอเค
โอเคครับนี่คือบอสใหญ่นะครับเก่งรถบ้านนี่ <laughs> เฮียเก่งนะครับผมนะเดี๋ยวพา FC ท่านมาสอบขับเจ้า Toyota Mighty X โปร่งหลังปี 39 กันมากครับว่าจะเป็นยังไงครับแต่ผมบอกเลยว่า อันนี้ผมไม่ได้โม้นะแอร์ แน่ครับ แอร์นี่บอกเลยว่ารถใหม่บางคันอยู่ในร้านผมเนี่ยตอนได้มาทีแรกนี่ยังไม่เย็นเท่าคันนี้เลยนะแอร์เย็นระบบแอร์เย็นนะถ้าซื้อไปเรื่องแอร์ไม่ต้องซ่อมครับคือขับได้เลยนะครับผมนะบอกเลยว่าแอร์เย็นเพียงเพราะคุ้มเกินราคานะนี่แอร์เย็นฉ่ำๆนะแล้วก็มีแก้ว cup holder ให้ด้วยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาสอบขับกันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ เกียร์เข้าดีนะครับนี่เกียร์1 2 3 4เกียร์5นะครับเข้าได้ทุกเกียร์นะเข้าดีทุกเกียร์ เกียร์ไม่ลอกไม่รูดนะครับผมนะเดี๋ยวพาขับกันบ้างครับผม ไม่มีรถครับโอเคครับนี่พวงมาลัยธรรมดาก็จริงแต่ถือว่าเบานะ นี่เพราะผมเจอหนักกว่านี้อีก <laughs> แต่ถือว่าคันนี้นี่พวงมาลัย power พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่า เบาอยู่นะนี่ ภาพมันจะมัวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าแอร์เย็นเหลือเกินครับนะ หมอกมาเลยเกาะนะครับผมนี่ ช่วงล่างก็โอเคนะครับเหยียบม่อน นี่เกียร์4ครับนี่ บอกแล้วว่าผมเนี่ย แทบไม่ได้จับนะตอนนี้ผมก็มือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็ไม่ได้จับพวงมาลัย นะครับนี่ให้ดูครับ ช่วงล่างดีนะครับนะช่วงล่างดีครับนี่เกียร์5แล้วครับเกียร์ไม่ลอกไม่ลุ่นคลัตช์เหยียบนิ่มเหยียบม่อนนะครับแต่พวงมาลัยเนี่ย มันไม่ค่อยตรงนิดนึงนะครับนี่ แต่เวลาขับนี่ถ้าจับนี่บอกเลยว่านิ่งๆครับนี่ ให้ดูครับนี่ แป๊บเดียวครับ นะ100แล้วนะครับผม อัตราเร่งดีนะครับพวงมาลัยก็โอเคเบรกก็อยู่นะครับโอ้ คุ้มเกินราคาคันนี้เนี่ย ไปใส่ power นี่ บอกแล้วว่าจะดีมากนะครับผมนะคันนี้จะคุ้มคือค่าซื้อไปใช้งานนี่ใส่ power นี่ยังไงก็คุ้มครับใช้งานได้ยาวๆครับไปดูครับนี่ อัตราเร่งดีอ่ะเดี๋ยวเช็คระบบไฟกันนิดนึงครับนี่ ผมเปิดไฟหน้าอยู่นะตอนนี้ นี่ครับนี่ถึงหน้าร้านแล้วนะครับเดี๋ยวโปรโมทเดี๋ยวฝากร้านก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูครับนี่ ไฟหน้าต่างๆติดหมดนะครับผมนะครับนี่ ไฟหน้าไฟเลี้ยวติดหมดนะครับผมนี่ไฟหน้าเลี้ยวติดหมดนะครับผมนี่ยางดี4เส้นยางก็คุ้มแล้วนะครับผมนะนี่ ดูครับนี่ นี่ไฟต่างๆติดหมดนะครับนี่ อ่ะ ฝากร้านไว้หนึ่งครับ ร้าน เก่งรถบ้านนะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ไม่ใช่นครอื่นนครพนมบ้านเฮาเลยนะครับผมภาคอีสานครับผมจังหวัดนครพนมนะครับร้านเรามี Google Map ด้วยนะถ้าใครมาไม่ถูกพิมพ์คำหาใน Google Map ว่าเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์แล้วมาตามแผนที่ใน Google Map เลยนะร้านเรา ติดถนนใหญ่นะ ถนนนครพนมท่าพนม หรือถนนสยางกูลนะใครแวะใครผ่านไปผ่านมาบริเวณแถวนี้ แวะมาเจอมาชมกันได้นะ ยินดีให้บริการนะครับผมนะยินดีให้บริการนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับยินดีให้บริการแค่แวะมาเจอแค่แวะมากินน้ำก็ดีใจก็มีแหงแล้วครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวไปหนึ่งขอไปหน้ารถก่อน <laughs> นี่คุ้มๆครับนี่สภาพพร้อมใช้งานนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบพระคุณ FC หลายครับที่รับชมรับฟังผมจนจบนะครับที่ติดตามกันตลอดมานะครับขอบคุณครับผม